วันนี้เราจะมาเผาคลินิกกัน เฮ้ย ไม่ใช่แหละ วันนี้นะคะทางเอเม่คลินิกก็จะมีของสนุกสนุกหรือว่าสิ่งพิเศษที่ทุกคนถามถึงกันมานะคะ นั่นก็คือซิลิโคนต่างๆอย่างเงี้ยมันทนความร้อนได้แค่ไหนนะคะ ไม่ใช่ว่าหนูทำจมูกมาแล้ว คุณหมอหนูไปทำกับข้าวได้ไหมหนูโดนแดดแล้วซิลิโคนหนูจะละลายไหมจริงๆแล้วนะคะ วัสดุที่ใส่ลงไปในจมูก หรือว่าส่วนไหนของร่างกายเราอย่างเงี้ยมันทนความร้อนสูงนะคะ เพราะว่ามันต้องผ่านการฆ่าเชื้อโดยความร้อนมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาพิสูจน์กันให้ดูค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างซิลิโคนจมูกนะคะ ที่วันนี้เราจะมาทำการสาธิตการเผาให้ดูกันว่ามันทนความร้อนได้จริงหรือไม่ นี่นะคะ เราก็จะมาดูผ่านความร้อนมาเผาให้ดูกันเลยนะคะ คือไม่ต้องกังวลว่าหนูเนี่ยหนูไปทำอาหารหนูไปเจอแดดมามันเจอซิลิโคนจะละลายไหมมันไม่ละลายนะคะ ไม่ต้องกังวลกันเลย อันนี้เราก็เลยมาพิสูจน์กันให้ดูนั่นเองนะคะ ครั้งหน้านะคะเอเม่คลินิกจะมีคลิปความรู้สาระดีๆอะไรมาอีกต้องติดตามชมกันต่อไปคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย